วิดพื้นแข่งปะล่ะวิดพื้นแข่งเปล่าวิดพื้นดิวิดพื้นแข่งก็เปล่านี่ 1 2 3วิดพื้นวิดพื้นเปล่า
โต ใส่น่ารักจังอ่ะ
วิดพื้น วิดพื้น
เขาทำอะไรกันวะน่ะ
3 4 5 6
เดี๋ยว
พี่โต เยาวชนดูอยู่พี่โต
ทำอะไรกัน
ปืนไงวิดปืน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 1 2 3
ทำไมกูเหนื่อยจังเลยเล่นเกมเนี้ยบอกแล้วให้กินปลาเยอะๆก่อนเล่นน่ะ
โอ้ เอ้ยเล่นยังไงวะเล่นไม่เป็นเลยเหรอ
พี่ โจไปแต่งตัวก่อนพี่โอเค
นับสามนะ
นับสามโอเคสามไปเลยพี่
3 2 1
2 1 ไป
ไป ว่า
มันมีอะไรขยับบ้างวะ
ใครเขาดึงวะเนี่ย
เอ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้มันดึงได้อยู่นะดึงไม่ได้เหรอเนี่ย
นั่นไงนั่นไงใช่ใช่ใช่เลยใช่
เอ อ
เอา
เลย
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยไป ขี่ม้าตกเมืองแล้วก็ก้มหน้าก้มลง
ก้มหน้าก้มหน้าเอ้ยได้แล้ว โอ้
แล้วไปยังไงอะโดน
อึ๊บเอ้ยได้แล้วเว้ย
สุดยอดสุดยอด
มาแล้วพี่โจมาแล้ว
ชำนาญการ
โอ้ยได้
เฮ้ยเนี่ยออกได้นี่หว่าออกได้นี่หว่า
นี่เอาออกได้เอาออกออกมาออกมาออกประตูออกประตูมา
เปิดประตูให้ผมด้วย
นี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
หมดแล้ว
อย่าเข้ามานะ
เอาไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยอย่าไม้โอ้โห จับไม้ไว้ จับไว้จับไม้ไว้
เดี๋ยวเราจับต้นไว้จับต้นไว้จับต้นไว้
จับไม้ไว้อึ๊บ
เฮ้ยแล้วทีนี้จะไปยังไงอ่ะ
จับ
ไม้จะตกอะไร
ไอ้ดึงไม้นะเล็กอย่าไปดึง
เฮ้ยดึงไม้ก่อนโอเคผมดึงอยู่
ดึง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 
นี่ก็ช่วยกูหน่อย
วันนี้กูก็ไม่ผ่านหรอกด่านแรกอะ
โอ้ นี่ไงนี่ไงเราดันได้นี่ไงเราดันได้
ไหน
นี่เอานี่ไงดันไปแล้วโอ้ยกูโอ
อ๋อ ไม่ใครตกไปแล้วเมื่อ้กี้เฮ้ยนี่ไงเห็นเปล่า
ย นี่ไงไปเลยไปเลยไปเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปได้
Let's go
ดูแล้วจำนะดูแล้วจำ
ผมดูอยู่ครับผมดูอยู่
แล้วนำไปใช้
พี่ก้อง
เฮ้ยเอ้ยทำไงวะ เฮ้ยทำไงอ่ะ
ไง
ไปมาเลย
ดูธรรมดาใครเขาทำได้พี่
นี่ไงเราโอ้ย
อันนั้น
ช็อตนี้
ไม่น่าจะสไลด์นะอันนั้นห้อยตรงนั้นน่ะ
อะไร
พี่โตดึงโตดึงดึงผมดึง
ใครเขาทำตามกูเนี่ยทำไมกูก็ได้
บายฮะไปต่อ
เฮ้ยนี่มัน จะบอกนะว่า
ไอ้นี่มันน่าจะต้องหาเตามาเผานะ
อะไรสักอย่างใช่ปะ
เป็นแม่พิมพ์กุญแจแน่นอน
ใช่
นี่คือเตาหลอมกุญแจแน่นอน
ใช่
อ๋อต้องหาเหล็กต้องหาเหล็กมา
ใช่ผมก็รู้เรียนมา
โดดลงไปเลย
หลอม
ใช่ใช่
เอาด่านเขา ไม่อันนี้มันด่านต่อจากที่เราเล่นไงนี่พี่ได้ดิ
เอาเหล็กมาเหล็ก
เง
อ๋อนี่เอานี่
เอาเหล็กมาหลอม
ย
ไปหลอมเหรอ
มาเหล็กมาหลอมมาพี่โตมาพี่โต
กุญแจ
อ๋อเอาไปหลอมไปหลอม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ไป
ยอ
ไม่
หลอมแล้วหลอมแล้วเย้
ยังไม่ใส่
ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่
เอาใส่เอาใส่
ยัง
ยังไม่ได้นอน
ร อเหล็กล้อมครับแอร์เซฟ
โอเค
เฮ้ย
ได้
ที่เราเอาเกมที่ไม่ต้องใช้สมองเยอะขนาดนี้ได้ไหม
ดัน โอ้ยมีคนดึงกระทิงผมมีคนดึงกระทิงผม
หนึ่งสอง
ยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
ไม่ใส่แม่งแล้วใส่ยากเกิน เอาคนอื่นใส่ดิ
เดี๋ยวผมจัดการให้เองโอ้ยโอ้ยโอ้ยมือติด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 
จับ กุญแจให้โดนก่อนเถอะตาย
กุญแจมันติด
ติดทำเนี่ย
ใครมาดึงหัวกูเนี่ย มันเสียบยากขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่โตอยาไป
มาผมเองผมมาเซียนมากหนึ่งสอง
ไอ้นับเนี่ยคือมันยังไม่เข้า
กูไม่ทำแม่งแล้ว
นี่เราต้องทุบมันแน่นเลยเพราะจะใช่
เดี๋ยวนะถ้าทุบแล้วจะหลอมกุญแจทำไมวะ
เอาเหล็ก
ตัวเสียบดีกว่าสล็อต
พี่โตองศาตรงแล้ว
เฮ้ยเสียบให้ตรงรูนะอย่ารูอย่าผิดรูนะไม่ได้นะ
มันขึ้นไปทำอะไร
2,000 years later.
เอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยได้
เออ
เออ โอ้ย
โอ้ ย ลงมา
ลงมาดูทางด้วย
แล้วรถไม่มาคืนแล้วเหรอ
โอ้ยไปแล้ว
ไม่มาแล้วรถโอเคแล้ว
อย่า โดน
เสียใจอ่ะผมเสียใจ
โอ้ยเริ่มโคตรไกลอ่ะ
ไปด้วยโอ้ย
ไปไม่จริงอ่ะเอ้ยผมรู้แล้วผมเวียงได้มาแกว่ง
โอ้
ไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วนะ
ซ้าย ขวา ขวา
ไปแล้วนะ
เอ้าไม่มีรถวะ
ทำไมเขามีรถอ่ะ
เราจะไม่ทิ้งกันเฮ้ยมีคน save แล้ว
ไป save แล้ว save แล้วลงได้ลงได้
ใส่ถ่านก่อนใส่ถ่านก่อนโอเคเอาปัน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 
ปัน
ปั่นแล้ว
สามัคคีกันหน่อย
เดี๋ยว
ผมมาปล่อยพี่ใหม่ปั่นเถอะ
มันมีอะไรขัดฝั่งนู้นอะ
ไม่เกี่ยวผมต้นทำคนเดียวผมไม่เกี่ยว
ไปด้วย
ฝั่งนี้ก็ไม่แตกต่างกัน
คุณโจมาจับผม
ถ้าเต็มแล้วโทรตามด้วยนะ
แล้วเต็มแล้วเต็มแล้วถ่านเต็มแล้ว
ผมเองดีกว่า
โอเค
ผมเองอีกแล้ว
เรื่องสำคัญ
ผมเองอีกแล้วผมเองอีกแล้ว
เรื่องสำคัญต้อง
ผมไม่ใช่ฐานผมไม่ใช่ฐาน
พี่ใหม่หลบพี่ผมเอง เฮ้ยอย่าเพิ่งดึงออกมาดิโอ้โหออกมาไกลเลย
เออ
เป็น ลาลีบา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 
นี่นี่ไงแล้วเดี๋ยวจะกดตรงนี้ให้
อุ้ยใช้สองก้อนจริงด้วยแล้วมันมีก้อนเดียว
เจอก้อนหนึ่งข้างบนน่ะขึ้นไปเอาไม่ได้เลยค่ะ
ข้างบนกันแล้วล่ะ
โอเคไหนข้างบนตรงไหน
ต้องตามพี่โตขึ้นไปหาฐาน
ยอดแห่งความฉลาดปราดเปรื่องของผมเอง
ผมหาทางขึ้นมันขึ้นไม่ได้ ระดับปลายชั้นเก็บของแล้วน่ะบนนู้นน่ะ เห็นแดงๆไหม
ไงเห็นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนี่ทุกคนดูตาม
เฮ้ยตรงไหนวะไม่เห็น
อ๋อนี่ไงนี่ไง
หมุนพี่ใหม่หมุน
โซ่โซ่อันโซ่โซ่อันโซ่โซ่อันโซ่
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วสวยสวยสวยเดี๋ยวผมเอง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 ไปครับทุกคนโอเค
อะไรยัง
ยัง
ใส่ยัง
โอเคเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
ทีนึงให้ลงมาให้มันลงมา
กดลงมาก่อนกดลงมากดลงมา
เฮ้ย
ผมขึ้นไปถามจีบ
ลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ยไปพร้อม
เฮ้ยเราขึ้นลิฟต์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 
โอ้โห
โอเคโอเค
กดจากตรงนี้ได้
มันมีที่กดปุ่มอยู่ข้างบนนะ
โอเคกด
กด
นี่คือความภาคภูมิใจของเรา
มา
จับไว้ แน่นๆเลย
แน่นอยู่
โอเค
มันไม่ได้จับกูนี่หว่ามันจับกูทำไมเนี่ย
เอ้าสีแดงหลุด
นี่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 มานี่นี่อันนี้นี่เฮ้ยนี่มานี่นี่อันนี้นี่เฮ้ย ไปด้วย
ดึงดี
เราสั้นไปไหม
ดึงผมที
เราสั้นไปไหม
ตายตาย
สายหลุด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 มันเป็นสายหลุดสายหลุดสายหลุด สายหลุดสายหลุด เร็วเร็วเร็วเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตายเรารีบเสียบ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ผมว่าเราต้องควงว่ะนี่
ใช่ใช่ใช่
ผมเดินเข้าไปอีกรอบนึงแล้ว
เวียงดิเวียงดิเออเวียง
กูจะผ่านไหมเนี่ย
เวียงอีก
ไป ทีละคนทีละคนทีละคน
ได้ไหมเอ้ยสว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 ย
ทีละคน
ไป
เออ
อีโตเวียง เอา
โต ไป
ไปเว้ยสามคน
ทีละคน
เอาของไปต่อของไปต่อไปไป
พี่
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งผมอย่าทิ้งผม
ก็แล้วกัน
อุ้ย คอคอคอ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยคอ
มีแฟนเป็นสไตล์
ช่วยกูด้วย
ไป
โอเคได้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 
ผมเองด้วยทุกคนปล่อยต้องให้ถึงมือใช่ไหม
เฮ้ยโอเค สวยไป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 
ต้นทำอะไรขาต้น
เฮ้ย
เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย
กูล่ะ
เฮ้ยหลอนเจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ โอเค
แล้วก็ตกมา แล้วทำอะไรต่อออกอย่างนี้ออกอย่างนี้
อ๋อนี่ไงลงไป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 โอเค พี่โตลงมาทางบ้านให้อภัยแล้ว พี่โตกลับมา พี่โต
กูอยากลงแล้วกูต้องลงทางไหน
โตจะสู้พี่
โอ้กูหันไปแหมกำลังใจเยอะมากเลย
ทุกคน งงชิบหายตอนเนี้ย
เอาท่อไปใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อน
เอาไปเสียบเอาไปเสียบเอาไปเสียบให้มันดังล็อกดังกรึบดังกรึบก่อน
พี่ใหม่ไม่มี skill ในการใส่ของ
เอาไปอยู่ฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวผม
ไม่ฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเออ เอา ช่วยกูด้วย กูอีกแล้วกูอีกแล้วฮัลโหล
ตายแล้วช่วยก่อนช่วยก่อน
อะไร ฮัลโหล กูเอาไป
เดี๋ยว
แต่กูออกไม่ได้
ช่วยกัน
ย่อยไปไหนแล้ว
ไม่กดโหลด checkpoint ใหม่แล้วกด EXC อ่ะอ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเออเหมือนเดิมเอาถังดันถังไป
อ๋ออาหารขั้นอาหารขั้น
ดันถังไปเออดันถังไปเนี่ยมันมีนั่นแหละดันตรงๆนะดันตรงๆนะโอเคเอ้าอ้าว
ถังร่วงเอา แล้วผมรอเองว่าไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแน่เลยล่วงหมดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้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 ช่วยเล็ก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  ดึงดึงดึง ดึง
ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงแล้วดึง
อะไรขึ้นมา อะไรขึ้นมา เร็ว อีกนิดเดียว อีกนิดนึงอเล็ก
ไอ้ช่วยกัน ช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปจับข้างหน้าพี่จับข้างหน้า
ได้แล้ว
2,000 years later.
อีกนิดนึงอเล็กปล่อยมืออเล็กปล่อยมือก่อนเออโอเค
ไอ้ที่มันอุ่นๆที่มันเป็นไม้
นี่นี่นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ไปทวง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 เอาผมสามคนเลยเดี๋ยวผมไปทวงไปไปไปพี่ใหม่พี่ใหม่ไป
พี่ใหม่เลย
พี่ใหม่ขึ้นมา
ให้ผมขึ้นไปเหรอ
ไม่พี่
โอเคพี่ใหม่ไปกระโดดกระโดดให้ทัน เออ
ยอด
ไปไปไปต่อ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 
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคโอเคเฮ้ยอย่างงี้อย่างงี้แหละ
โอเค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 ไปไป
ทีละคนไหม
ทีละคน
ทำไมกูรู้สึกปวดแม่คิด
ต่อนู้น
โอเค
หนึ่งสองฮึบ
เออ
สุดยอด
ไอ้ข้างหลัง
ต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันต้องไปด้วยกัน ห้ามปล่อยมือห้ามปล่อยมือเราจะไม่ทิ้งกัน
ข้างบนปล่อยให้หมด เอาเขาลงไปก่อนไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวมานานแล้วไม่ไหวมานานแล้วไม่ไหว
เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะไม่ทิ้งกันนั่นแหละ เออ
ผมเข้าใจว่าผม ขนาดนี้
เออ
ผมจะไปดูอย่างใกล้ชิด ผมก็ต้องเวียง ผมก็ต้องเวียง ไปฝั่งนู้น
ไม่ไหว
ปล่อยมือพี่โจปล่อยมือ
อเล็กรอด้วยอเล็กอเล็กรอด้วย ไปด้วย
โอ้ยผมโดนอ้าวโอ้
อึ๊บ เอาเฮ้ยขาดเลยเหรอ
สลิงขาดพี่โจทำสลิงขาด
ช่วยแรงช่วยแรงช่วยแรง
พี่โจทำสลิงขาดทุกคนพี่โจทีละคนนี่มันเป็นแค่เชือก
ไอ้สกี
ปาไปไหน
เฮ้ยสกีเฮ้ยด่านนี้สนุกเฮ้ยด่านนี้สนุกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปไหนพี่ไป เฮ้ยแข่งเปล่าแข่งเปล่าแข่งมาไปแล้ว
ไอ้เบรกไม่ได้
ไป เออเฮ้ยรอด้วยทำไมสกีกูแปลกๆทำไมสกีกูแปลกๆวะ ทำไมสกีกูแปลกๆเฮ้ยไปไปเฮ้ยไปไปไป
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย พี่ใหม่เอาตะเกียบมาทีพี่ใหม่
เออ โอเค
เอาตะเกียบจากขาผมนี่
โอเค
ไม่ใช่ดึงผมไปพี่โจดูนี่
วิดพื้นเปล่าวิดพื้นแข่งปะล่ะวิดพื้นแข่งปะล่ะวิดพื้นแข่งเปล่าวิดพื้นดิวิดพื้นแข่งก็เปล่านี่ 1 2 3วิดพื้นวิดพื้นเปล่า
พี่โจดูนี่ โอ้ย โจ ไหน ใหม่น่ารักจังอ่ะ
วิดพื้น วิดพื้น
1
เขาทำอะไรกันวะน่ะ
3 3 4 5 6 7
เดี๋ยว
พี่โต
ทำอะไรอ่ะ
เยาวชนดูอยู่พี่โต
ทำอะไรกับ
วิดพื้นไงวิดพื้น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 1
เอาไหม
2 3ผมกลัวติด จะไม้ไปตี
โอเคพี่
อ๋อต้องไม้มาผลักตรงนี้พี่โตไป1 2ไป
พี่ใหม่เขาทำอะไรกันวะพี่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ว่ะถอยถอยถอย
ไม่เราต้องใช้แรงเราใช้แรงกันหลายคนเราใช้แรงกันหลายคน
ได้เลยเอา
ถอยหลังโอเคเดินหน้า
ไป
อีกรอบหนึ่งถอยหลัง
ต่อ
เดินหน้า
เอ้ยไม่แตกแล้ว
เอาไปถอยหลัง เดินหน้า
พี่ใหม่ผมไปไม่ได้
มันไม่ได้ไม่ใช่ละผมมันไม่ใช่ละ
มันไม่ผ่านอ่ะ
นี่ต้องเอาไม้ค้ำแล้วเราต้องกระโดดไป
อ๋อมันต้องเอาไม้เดินไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 เออ
ฝั่งนู้นไม่ต้องมีไม้กระโดดข้ามมาได้เลย
โอเคโอเค
เหรอพี่
เมื่อกี้ผมกระโดดข้ามมา
ไม่เราเอาไม้ตีไงเราจะเอาไม้ตีนี้ไง
2,000 years later.
มันต้องเอาหินมันต้องเอาหินมาตีอ่ะ
โตพี่โต
กระโดดมาทั้งตัวเหรอ
โดดมาทั้งตัวแล้วปล่อยหินนะ
ให้ตัวทั้งตัวเลยพี่ผมรอรับอยู่
ปล่อยหิน
เดี๋ยวผมรับพี่
ปล่อยหิน เฮ้ยรับแล้วสวยสวยสวยโอ้
เฮ้ยผมจับไปผมจับอยู่ลงให้หมดลงให้หมดเลย
เดี๋ยวปล่อยให้หมดยกเว้นอเล็ก ปล่อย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 
ปล่
ยกเว้นอเล็ก
อย
ยกเว้นอเล็กปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
โตมา
เออปล่อยมือให้อเล็ก
โตมาอยู่
ให้อเล็กจับไว้โอเคไปช่วยเล็กไปช่วยเล็ก
พี่ใหม่ ปล่อยอ่ะพี่ใหม่ไม่ยอมปล่อย
ไปช่วยเล็กไปช่วยเล็ก
โตมาแล้ว
อ้าว
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ใหม่อย่าเพิ่งนะพี่ใหม่โอเคผมจับพี่ใหม่แล้วผมจับพี่ใหม่แล้วพี่โตจับผมพี่โตจับผม
เติ้ลจับหัวผมเติ้ลจับหัวผม
พี่โตจับพ่อบ้านพี่โตจับพ่อบ้าน
จับยัง
ซ้ายมือขวาจับไว้มือซ้ายมือซ้าย
โอเคจะได้แล้วพี่โตจับผมหน่อยพี่โตจับผมโอเค
โอ้ยหินก้อนเดียวเนี่ยเดี๋ยวน้องเวียน
เดี๋ยว
ไปมือซ้ายผมก่อน
พี่ใหม่ปล่อยพี่ใหม่ปล่อยมือโอเคสวยสวยได้หนึ่งคนแล้ว
จะเวียงเราจะเวียง
ให้เต้นขึ้นมาก่อนให้เต้น
มากระโดดกระโดดกระโดดสวยสวยสวย
โอเคโอเค
ขึ้นมาก่อนให้เต้นขึ้นมาก่อน
เรื่อยๆ
โอเคผมจะเวียงผมจะเวียง
เต้นขึ้นมาเต้นขึ้นมาก่อน
โอเคโอเค
จับตูดจับตูดจับตูดหันตูดมาจับตูด
โอเค จับไว้จับผมไว้จับผมโอเคผมเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่โจจับพี่ใหม่ไว้
จับแล้วจับใหม่แล้วจับใหม่แล้วจับพี่ใหม่แล้ว
เอานะ
เอาเล็ก
เอานะ
ปึ๊บอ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 ึ๊บ
ไปแล้วปล่อยแล้วเอ้าเฮ้ยมีตก
เร็วเร็วอึ๊บเอ้ยได้แล้วนะได้แล้วนะอึ๊บอึ๊บอ้าว
เอาหินล่ะ
ปล่อยมือผิดแล้วว่าไป
โอ้ จับผมไว้โอเค
ไปช่วยครับผม
สองมือเลยก็ได้นะ
เอาตรงนะตอนเนี้ยกูโคตรกดดันเลย ถ้ากูโดดไม่ติด
พี่โต
พี่โตทำได้อะพี่โต
เร็วเร็วพี่โตกระโดดมาพี่โตมาเลยพี่โตพี่โตมาเลยกระโดด
โอเคผมจับไว้ผมจับหินไว้
อึ๊บเอ้ยสวยสวยเอ้ย
เฮ้ย
ไปแล้ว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 พี่ไว้ก่อนไว้
เร็ว
เฮ้ยผมดึง
พี่โตรีบมาพี่โตรีบมา
แล้วดึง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 
ไปจับไว้
จับอยู่
มาแล้ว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 
พี่โตรีบมาพี่โต
เนี่ย
ใช่พี่โตต้องไปช่วยจับพี่โตต้องไปช่วย
จับหัวผมจับหัวผม
จับใหม่ จับใหม่จับพี่ใหม่จับพี่ใหม่พี่โตจับพี่ใหม่
จับผม
อีกนิดเดียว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 จับพี่ใหม่
แล้ว พี่ปล่อยมือ เอาไม่แตะ
จริงๆแล้วมันควรที่จะใช้ไม้นะจริงๆแล้วอ่ะ
นี่ไง
เออ
โอ้ยแล้วกว่าจะผ่าน
เอ้ย
ชั่วโมงกับตรงนี้อย่างเดียว บอกแล้วให้กินปลาเยอะๆก่อนเล่นน่ะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
มาพี่โตไปก่อนพี่โตไปก่อนคนละคนทีละคนไป
เอลมีพี่ หัวที ช่วยด้วย
ไปแล้ว
โอเค
เพื่อนจับแขนมาให้หน่อยทำไมคุณเหนื่อยจังเลยเล่นเกมเนี้ย
เฮ้ยทางออกอยู่ตรงนี้เจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วผมจะเป็นความหวังให้ทุกคนนะผมจะผ่านทำเซฟให้ครับผม
ไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ไปถึงปล่อยมือตายเลย ไปเล่นใหม่ ล็อก
เฮ้ย
ยอด
เย้
แม่ผ่าน
ผ่านแล้ว
พอเลิก
นอนนอนนอน
โอเค
เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมขอบคุณครับ เหนื่อยชิบหาย
ไอ้ตาเล็กด่านนี้เราเคยเล่นแล้ว
ใช่เหรอ
อันแล้วหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ด่านที่ติดหัวที่หัวติดอ่ะจำได้ไหม
ใช่เหรอพี่
แล้ว
พี่จำไว้เล่น